สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาถามพี่ๆในออฟฟิศกันว่า แต่ละคนเนี่ยทานวิตามินตัวไหนกันอยู่บ้างไปดูกัน น้องไอายตอนนี้น้องไอายทานวิตามินตัวไหนอยู่บ้าง
ตอนนี้หนูทานเป็นตัว Vista Fish Oil ขวดสีฟ้าอยู่ค่ะ ก็รู้สึกทานแล้วไม่ค่อยขี้ลืมแล้วก็ความจำดีขึ้นด้วย
อ่าพี่เมย์มือตาของเราพี่เมย์กินวิตามินตัวไหนอยู่บ้าง
ตอนนี้กินวิสตาบีคอมเพล็กกับแมกนีซึมค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบงานเยอะมากเครียดอะช่วงเนี้ยตื่นมาแล้วแบบกินแล้วไม่ค่อยเพลียเลย เนี่ยใครเครียดเครียดทำงานหนักก็ลองไปหาซื้อกินดูนะ
คนนี้พลาดไม่ได้เลย พี่แพรช่วงนี้พี่แพรกินวิตามินอะไรอยู่บ้าง
อ๋อ ช่วงนี้พี่กินตัววิสต้ามัลติวิตามินขวดเขียวนะ กินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าดี ก็แนะนำนะชาวออฟฟิศลองกินดูนะ
แต่ตาคนดูไม่ก็มีกระเป๋านะ ชาวออฟฟิศทั้งหลายรีบมาหากินกันนะ แปะไว้ให้และอยู่ในตะกร้าสีเหลือง